สวัสดีครับ ช่องโบราณบานเบิกครับ ช่องเราจะนำหนังสือเก่าๆ สิ่งสะสมเก่าๆมารีวิวให้ท่านได้ชมกันนะครับ อย่างไรก็ตามก็ช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะครับ สวัสดีครับวันนี้จะเป็นการรีวิวสยามอมูเล็ต เล่มที่ 47 ซึ่งถือว่าเป็นเล่มสุดท้ายของสยามอมูเล็ตนะครับ ก่อนที่เขาจะ ยุติการผลิตจำหน่ายไปนะครับ เล่มนี้นี่เป็นเล่มพิเศษเล่มหนึ่งของสยามอมูเล็ตเลย เพราะว่า เนื้อหาทั้งเล่มเนี่ยก็จะเป็น เกี่ยวกับ วัตถุมงคล ที่เกี่ยวข้องกับในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับ แล้วก็รูปแบบ เล่มเขาก็ทำได้สวยงามนะครับ ก็เป็นเล่มที่น่าสะสมมากอีกเล่มหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียด ภายในกันเลยนะครับ เล่มนี้เนี่ย จำหน่ายในปีพุทธศักราช 2560 นะครับ เนี่ยครับลงไว้เป็นฉบับพิเศษเลยนะครับ ด้านหน้านี่ก็เป็นเหรียญ ที่ระลึกใน โอกาสพระบรมราชสมภพครบ 4 รอบนะครับ เป็นเหรียญทองคำส่วนด้านหลังก็เป็นเหรียญที่ระลึกในการเสด็จ พระราชดำเนินเยือนสหรัฐอเมริกาและทวีปยุโรป ปีพุทธศักราช 2503 นะครับ เนื้อทองคำเช่นเดียวกันนะครับ ภายในนะครับ ก็จะเป็น <coughs> ข้อมูล นะครับ พระราชประวัติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 นะครับ นี่ครับ จากนั้นก็จะมี เหรียญที่ระลึกในวโรกาสต่างๆของในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับ มีมากมายหลายรุ่นนะครับ ก็เป็นตัวอย่างในการศึกษาได้ดีเลยทีเดียวนะครับ รูปถ่ายก็ถ่ายมาชัดเจนสวยงามนะครับ นี่ครับเป็นเหรียญรุ่นต่างๆ เหรียญหายาก เหรียญยอดนิยม นะครับ ส่วนใหญ่ที่เอามาลงจะเป็นเหรียญทองคำนะครับ แล้วการถ่ายก็ถ่ายได้ชัดนะครับ เลยทำให้ ค่อนข้างสวยนะครับ เล่มนี้ค่อนข้างสวย นะแล้วก็น่าสะสมนะครับ นะฮะ มีแต่พระสวยๆเอามาลงเป็นตัวอย่างทั้งนั้นเลยนะครับ นอกจากเหรียญที่ เป็นเหรียญของพระเจ้าอยู่หัวเองแล้วเนี่ยก็ยังมี พระเครื่องพระบูชาที่ พระเจ้าอยู่หัว เสด็จไปเททอง นะครับ สร้างนะครับ คอลัมน์นี้ก็จะเป็นการชี้จุดสังเกตเหรียญยอดนิยม ของ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 นะครับ อย่างนี้เป็นตัวอย่างเหรียญพระราชพิธีบรมราชาภิเษก เนื้อเงินนะครับ ในเหรียญปีพ.ศ. 2493 นะครับ ส่วนนี้ก็เป็นเหรียญ เยือนสหรัฐอเมริกาแล้วก็ทวีปยุโรปนะครับ ก็จะมีเหรียญที่มาเป็นตัวอย่างในการชี้ตำหนิให้ดู หลายรุ่นอยู่นะครับ จากนั้นก็จะเป็นเรื่องของเหรียญทรงผนวดนะครับ ซึ่งเป็นเหรียญที่มูลค่าในการสะสมค่อนข้างสูงนะครับ มีผู้ เก็บสะสมนิยมเก็บสะสมกันค่อนข้างมากนะครับ ซึ่งในภายหลังก็จะมีทำเพิ่มเติมในวาระโอกาสต่างๆขึ้นมาอีกนะครับ เหรียญทรงผนวดนี้นะครับ จากนั้นก็จะเป็นคอลัมน์ภาพเหรียญพระพุทธที่มีตราสัญลักษณ์ภปรนะครับ อย่างนี้ก็เป็นเหรียญพระพุทธชินราชกองทัพภาคที่3สร้างนะครับ มีพระไพรีพินาศก็มีนะครับ นี่ครับ <coughs> สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ น่าสะสมมาก ถือว่าเป็นของสูงค่า อันหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ คอลัมน์ Amulet Showroom นี่ก็จะ นำเหรียญ ที่ มี พระตราสัญลักษณ์ภปรนะครับ มาลงเป็นตัวอย่างให้ดูนะครับ หลากหลายรุ่นหลากหลายเหรียญนะครับ จากนั้นก็จะเป็นคอลัมน์วัตถุมงคลที่มีความเกี่ยวเนื่องกับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช พระพุทธชินราชภปรแม่ทัพภาค 3 ปี 2517 นะครับ ก็ใน รุ่นนี้ก็จะมีวัตถุมงคลหลายๆแบบที่สร้างนะครับ อย่างเหรียญพระนเรศวรหลังพระเอกาทศรส หรือเหรียญทรงผนวดนะครับ แล้วก็ยังมีพระกิ่ง ของพระนเรศวรกับพระเอกาทศรสด้วยนะครับ แล้วก็มีคอลัมน์เหรียญที่ระลึกในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ที่ควรมีไว้นะครับ ก็เป็นการแนะนำเหรียญที่ควร เก็บสะสมบูชาไว้นะครับ รุ่นต่างๆเนาะ ในนี้เขาแนะนำไว้ 5 รุ่นนะครับ มีเหรียญที่ระลึกในโอกาสพระบรมราชสมภพครบ 3 รอบ หรือเหรียญมหาราชนะครับ ปีพุทธศักราช 2506 นะครับ แล้วก็เหรียญที่ระลึกสมเด็จ ขออภัยฮะเหรียญที่ระลึกเสด็จสมโภชพระเจดีย์ทอง หรือเหรียญทรงผนวดพ.ศ. 2508 นะ แล้วก็เหรียญทรงผนวดแม่ทัพภาคที่ 3 จัดสร้างพ.ศ. 2517 เหรียญที่ระลึกในโอกาสพระบรมราชสมภพครบ 4 รอบจัดสร้างโดยคณะสงฆ์ทั่วราชอาณาจักร ปีพุทธศักราช 2518 แล้วก็รุ่นที่ 5 คือเหรียญพระมหาชนกหรือเหรียญแห่งความเพียรนะครับ นี่ฮะอันนี้คือเหรียญที่ระลึกเหรียญที่ 1 ที่แนะนำก็คือพระราชสมภพครบ 3 รอบหรือเหรียญมหาราชนะครับ แบบนี้นะฮะ แล้วก็ เหรียญที่ระลึกสมโภชพระเจดีย์ทองนะครับ หรือเหรียญทรงผนวดปี 2508 นี่นะครับอันนี้มีปลอมเยอะนะครับ ต้องดูให้ดีนะครับสำหรับรุ่นนี้แล้วก็เหรียญทรงผนวดแม่ทัพภาคที่3สร้าง นี่ฮะ แล้วก็ เหรียญที่ระลึกในโอกาสพระบรมราชสมภพครบ4รอบคือเหรียญนี้นะครับ เหรียญที่เป็น ที่ขึ้นปกนะครับ นี่ครับ สวยนะครับเหรียญนี้รุ่นนี้สวยมากนะครับ แล้วก็รุ่นสุดท้ายที่แนะนำก็เหรียญพระมหาชนกนะครับ ถ้าได้คู่กับหนังสือด้วยก็ยิ่งดีนะครับ แล้วก็ต่อมาก็เป็นคอลัมน์เหรียญดีที่น่าชมก็เป็นเหรียญ ที่ของ พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 นั่นแหละครับ อันนี้เป็นเหรียญ พระราชพิธีระหว่างสมโภชช้างเผือกจังหวัดนราธิวาสนะครับ นี่ก็สมโภชช้างเผือก สามเชือกจังหวัดเพชรบุรี เหรียญนวมหาราช แล้วก็เหรียญพระชัยหลังช้างหลังพปรนะครับ เหรียญพระชัยหลังช้างนี่ถ้าเป็นรุ่น ถ้าเป็นเหรียญ เนื้อ ทองแดง ไหลทองอะไรแบบนี้ยังหาได้ง่ายราคาไม่แพงนะครับ แต่ก็ต้องดูด้วยนะครับเพราะว่ามีปลอมแล้วเหมือนกันนะครับต้องดูให้ดีนะ จากนั้นก็เป็นพระพุทธปฏิมาสยามนะครับก็เป็น พระพุทธรูป ที่เกี่ยวเนื่องกับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 นะครับอย่างนี้เป็นพระบูชากฐินต้นพบรวัดเทวสังฆารามหรือวัดเหนือกาญจนบุรีนะครับอันนี้ ราคาสูงนะครับในการ บูชาเช่าหากัน นี่ครับ อันนี้เป็นพระพุทธรูป พระพุทธอังคีรสครับ มีตราพบรอยู่ด้านหลังนะครับ นี่พระพบรพระพุทธชิราชพบรรุ่นแรกที่กองทัพภาคที่3สร้างแล้วก็ อันนี้พระเป็นพระพุทธกษัตราภิมงคล นะครับ นี่นะฮะ ครับนี่ฮะ อยู่หลายรุ่นเลยทีเดียวนะครับ ตอนนี้เป็นพระพุทธโสธรนะครับ ปี 2539อันนี้พระแก้วมรกต แล้วก็ มีคอลัมน์ที่พูดถึงพระพุทธชินสีทันโต เศ ทโถนะครับ อันนี้ผมอาจจะอ่านผิดนะครับ น่าจะเป็นพระพุทธชินสีทันโตเศรษโถนะครับ ก็เป็นพระรุ่นเดียวในรัชกาลที่ 9 ที่พระทนมีพระทนของ ในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับ นี่ครับก็รายละเอียดของรุ่นนี้นะครับ แล้วก็เหรียญพระเกจิอาจารย์ที่มีตราสัญลักษณ์ภปลนะครับ นี่ก็เหรียญสมเด็จพระญาณสังวรหลังภปลเนื้อทองคำ ครับนี่ก็เหรียญพระญาณสังวรเหมือนกันนะครับ ฉลองครองราชย์50 ปีวัดบวรนะครับทองคำ อันนี้ก็เป็นเหรียญสมเด็จพระญาณสังวรเหมือนกันนะครับ อันนี้เหรียญหลวงปู่เทียม มีหลวงปู่แหวนนะครับ หลวงพ่อเกษม หลวงพ่อเกษม นะฮะ หลวงพ่อเปิ่น หลวงพ่อคูณ แล้วก็ มีเหรียญแห่งความเพียรนะครับก็เป็นเหรียญพระมหาชนกนะครับ ลงมาให้ดูเป็นตัวอย่างเนี่ยนะฮะ มีทั้งพิมพ์ใหญ่แล้วก็พิมพ์เล็กนะครับ ส่วนใหญ่จะแจกพร้อมหนังสือนะครับ นี่เป็นหอภาพท้ายเล่มนะครับก็เป็นภาพที่เกี่ยวเนื่องกับ เป็นภาพพระเครื่องหรือเหรียญที่เกี่ยวเนื่องกับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 นะครับ อย่างมีเหรียญคุ้มเกล้า นะครับเหรียญ ปรมาภรณ์พุทธปัญญานะครับปี 2530 อันนี้เหรียญที่ระลึกนะครับ พระชนมพรรษา 5 รอบสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถนะครับ ของมูลนิธิสวนหลวง อันนี้ที่ระลึกมูลนิธิโครงการหลวง นะครับ นี่ฮะยังมีเหรียญนั่งบัลลังก์อีกนะครับ พระสมเด็จจิตรลดา มูลนิธิโครงการหลวง อันนี้เหรียญกาญจนาภิเษกนะครับเนื้อทองคำ นี่ฮะก็ประมาณนี้แหละครับ ประมาณนี้ นะฮะ เล่มนี้เนี่ยแทบจะ เล่มนี้ไม่มีโฆษณาเลยนะครับ นะฮะแล้วก็เล่มอย่างที่บอกนะครับออกแบบได้ดีออกแบบได้สวยนะครับแล้วก็ภาพก็เยอะแล้วก็สวยงามมากนะครับถ้าใครสนใจก็ลองหาสะสมอยู่ตอนนี้ก็ราคาจะไม่ค่อยแพงยังไม่แพงนะครับยังหาในราคาที่ จับต้องได้อยู่นะครับ ยังไงก็ขอให้สนุกกับการสะสมแล้วก็ศึกษาหนังสือนะครับ สวัสดี เล่มนี้ก็สวัสดีครับเดี๋ยว EP ต่อไปก็คงจะเป็นเล่มอื่นๆนะครับเป็นหนังสือฉบับอื่นๆบ้างนะครับสวัสดีครับ